ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราสองคน
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังอยู่กันที่ร้านเฟรนลี่แลนด์ดินแดนแห่งความอร่อยแห่งนี้ละค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องแอ้คะ วันนี้
ทำไมคะ
ทำอะไรกัน <laughs>
อ๋อ วันนี้มีเมนูพิเศษมาแนะนำค่ะ
ค่ะนั่นก็คือ
โยเกิร์ตค่ะ
จริงๆโยเกิร์ตเนี่ย ดูแล้วไม่น่าทำเองได้มันไม่มีขั้นตอนยุ่งยากเหรอคะแอ้คะ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่แอร์แล้วก็วัตถุดิบที่จะนำมาทำเป็นโยเกิร์ตเนี่ยน้อยมากๆด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วกระบวนการทำอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เกินความสามารถท่านผู้ชมแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะทีนี้ เราทานกันมาบ่อยๆเนาะโยเกิร์ต
ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าไอ้ต้นตำรับของโยเกิร์ตที่เราทานทานเป็นถ้วยๆกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะแอ
อ๋อทีนี้เนี่ยโยเกิร์ตเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมานานมากแล้วนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแถบประเทศที่มีอากาศเย็น
ค่ะ ค่ะ
อากาศหนาวค่อนข้างหนาว
ค่ะ
เกิด เอ่อจะบอกไงอะ เกิดจากความบังเอิญ
อืม
เกิดจากความบังเอิญที่เมื่อก่อนนี้เนี่ยค่ะเขาจะใช้นม ใส่ไปในถุงหนัง
อ
ที่เป็นกระเป๋าเพื่อไว้ใส่น้ำใส่นมเพื่อเดินทาง
ืม ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยอุณหภูมิแล้วมีจุลินทรีย์ภายในภายในนั้นมันเลยบ่มตัวเพาะเชื้อกลายเป็นโยเกิร์ตขึ้นมาแล้วก็เริ่มนิยมกินเพราะว่า
อืม
มันมีประโยชน์มาก
เรารู้ไหมคะว่าโยเกิร์ตเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
โอ้ยนี่ต้อง
พี่แอร์เลยนี่นะคะด้วย
ถามพี่แอร์เลย ใช่
เอช ที ซี วัน เอ็กซ์ และสมาร์ทโฟนกิ๊บเก๋ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เตรียมมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ
อืม
ประโยชน์ของโยเกิร์ตเนี่ยมีหลายอย่างมากทีเดียวเขาบอกว่าแบคทีเรียแลคติก
ค่ะ
ในในในโยเกิร์ตเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยย่อยน้ำตาลแลคโตส
อ๋อ
ในร่างกายได้คนที่แบบว่ามีอาการรับประทานอาหารแล้วท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในผู้ใหญ่หรือในเด็กนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ทานโยเกิร์ตเนี่ยช่วยได้มากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังช่วยรักษาลำไส้สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารเป็นโรคลำไส้อะไรเนี่ยนะคะก็คือเข้าไปเคลือบทำให้กรดในกระเพาะอาหารแล้วก็กรดในน้ำย่อยเนี่ยทำอันตรายผนังลำไส้ได้ได้น้อยลงนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะโยเกิร์ตเนี่ยยัง
อื ม ค่ะ อ๋อ อ๋อได้น้อยลงค่ะ
เอ่อช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันโรคมากขึ้น
อืม
นะนะมีประโยชน์หลายประการนะคุณ
อุ้ย เยอะมากเลยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็งบริเวณเนื้อเยื่อกระดูก
อ๋อ
และที่สำคัญลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดแล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยเห็นไหม
โอ้โห มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณผู้ชมขาอย่าได้กระพริบตา
ใช่ค่ะ
น้องแอร์จะมีเคล็ดลับการทำโยเกิร์ตง่ายๆในบ้าน
ค่ะ
เนาะส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่า คือวัตถุที่ใช้
กระบวนการทำทำอย่างไรนะคะ
ทำยังไงนะคะค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้อยากทราบแล้วค่ะว่าส่วนผสมที่ใช้ในการทำโยเกิร์ตเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
โอ้โหมีมากมายเลยค่ะพี่แอร์
จริงเหรอเอาไหนบอกว่าง่ายไง
ใช่ <laughs> มีมากมายก็คือของมาประกอบค่ะแต่เวลาตัวทำโยเกิร์ตจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่สองอย่างเอง
ก็คือ อ๋อ จริงเหรอคือ
จริงค่ะ ก็คือนมสด
ค่ะ
นมสดนะคะไม่ธรรมดาเป็นพาสเจอไรส์ค่ะ
ธรรมดาพาสเจอร์ไรซ์สเตอริไลซ์ทำได้ไหมคะแต่เป็นกล่อง
เออเป็นพาสเจอไรส์ดีกว่านะใช่ค่ะเพราะว่าเวลาความ
จะดีกว่าใช่ไหมคะ
fresh ความอะไรเขาจะจะมีมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือโยเกิร์ตสำเร็จรูป
ค่ะ ที่ทำเสร็จแล้ว
ซึ่ง ใช่ที่ทำเสร็จแล้วขอให้เป็นรสธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะอย่างรสชาติที่เขาปรุงมาแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำตาลอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเราใช้เนี่ยเป็นหัวเชื้อมันจะแตกตัวแตกตัวของจุลินทรีย์จะดีกว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มีก็สองอย่างเท่านั้นเองนะคะ
สองอย่างถ้าเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นก็จะมีหม้อ ไว้สำหรับต้มนมนะคะแล้วก็เตาแก๊สแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนการทำเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกเลยนะคะเราจะต้มนม
ค่ะ
นะคะจะใช้เป็นหม้อสแตนเลสก็ได้หรือว่าเป็นประเภทหม้อเคลือบหรือว่าจะเป็นแก้วทนไฟแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้มนมให้ได้อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบแปด องศา
ไม่ถึงร้อยไม่
ไม่ถึงร้อยก็คือ
คือห้ามให้เดือดนั่นเอง
ถูกต้อง
นะคะ
ตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าให้เดือดตุ๋นไปเรื่อยๆจนร้อนจัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะฆ่าจุลินทรีย์ในนี้
อ๋อก็คือ
เพราะว่านมพาสเจอไรส์เนี่ยยังมีจุลินทรีย์บางตัวที่ยังหลงเหลืออยู่เราจะใช้ความร้อนเนี่ยฆ่าเขาคือเหมือน
อืม
โมเขาใหม่อะค่ะ
ค่ะ ก็คือในขั้นตอนนี้ก็ต้องสะอาดนะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การต้มนี่ก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ ก็ต้องคนไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆค่ะใช้การคนนิดนึงเพราะว่าไม่งั้น
ใช่ไหมคะ
นมเนี่ยอาจจะมีก้อนนมบางส่วนเนี่ยไปนอนติดที่ก้นหม้อได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ดูสิคะ อันนี้ใช้ได้หรือยัง ต้มประมาณ
คือ ห้านาที
กี่นาที ห้านาที
ห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ
นะคะ ค่ะ
พอห้านาทีเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดปิดไฟนะคะ
ค่ะ
ปิดไฟแล้วพักนมตัวนี้เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้ให้เหลือแค่อุ่นๆพอ
ค่ะ
ก็คือโดยประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ
ค่ะ
จะทดสอบได้ยังไงว่ามันอุ่นแล้ว ให้ใช้นมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตักมานิดนึงหยดที่หลังมือ
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เองให้รู้สึกว่าอุ่น แต่ไม่ใช่อุ่นจัดนะคะ ต้องอุ่นนิดๆพอ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นถ้าถ้าร้อนเกินไปเนี่ย จุลินทรีย์ที่เราจะใส่เข้าไปมันก็จะตายหมด
อื
ค่ะ
ม ค่ะ นะคะ มีขั้นตอน มีรายละเอียดทีเดียว
ค่ะใช่มีรายละเอียดใช่ค่ะ
นะคะ ทีนี้
อันนี้รู้สึกจะร้อนไปนิด
อันนี้ร้อนไปก็ต้องรอพักไว้นิดหนึ่งนะคะ
นิดนึงค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องโยเกิร์ต ซึ่งเป็นหัวเชื้อของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือในปริมาณ ในสัดส่วนที่ใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อ โดย โดยประมาณนะคะ นมประมาณ สองร้อย ซีซี ถึง สี่ร้อย ซีซี เนี่ย จะใช้ประมาณ
ค่ะ
สาม ช้อนโต๊ะค่ะ
อืม ก็นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองค่ะ
สาม ช้อนโต๊ะก็ไม่ถึงถ้วยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
โอ้ ง่ายมากเลย
ง่ายค่ะ ง่ายง่าย
ค่ะค่ะ อันนี้พอได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
พี่แอร์ลองทดสอบดูก็ได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเดือด ๆ คุณผู้ชมขา ห้ามหยดทีเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแทนที่จะได้นมอุ่น
ห้ามยก
ๆ เดี๋ยวจะได้กลายเป็นแผลพุพอง
เป็นแผลใช่ค่ะ
แทนนะคะ อ่า ลองดูนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ
แต่อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ลองดู
โอ้ พี่ว่ายังร้อนไปนิดหนึ่งนะคะ
ยังร้อนนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ
อุ่นใช้ได้แล้วนะคะ
ไหนลองนิดหนึ่ง
ได้ค่ะพี่แอร์ จิ้ง
อ๋อ โอเคแล้วนะ เอาละค่ะแค่รู้สึกอุ่นๆบนมือค่ะ
ค่ะ อุ่นๆนิดๆค่ะใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะแอ้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่หัวเชื้อโยเกิร์ตลงไป จากโยเกิร์ตสำเร็จรูปนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเคล็ดนิดนึงมีเคล็ดลับ
ว่า
โยเกิร์ตชนิดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะแช่ไว้ในช่องช่องเย็นตู้เย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนำมาทำเป็นโยเกิร์ตอย่างเงี้ย ให้เอาออกมาจากตู้เย็นซะก่อน เพื่อให้เขาคลายความเย็น จุลินทรีย์จะได้เติบโตได้ค่ะ
อื
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่แช่ตู้เย็นไว้เนี่ย
มสำคัญเลยทีเดียว
เพื่อบล็อกการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์
อื ม ค่ะๆ
ค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ
ใช่
เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวล่ะ
คือ ต้องใช่ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญอุ้ย
อันนี้นะคะต้อง ต้องฝากไว้นิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ว่าโยเกิร์ตหัวเชื้อที่เราใช้เนี่ยนะคะ
จะต้องทิ้งไว้ให้หายเย็นก่อน
ต้องค่ะ อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ
นี่นะคะ เราจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ มากน้อยนี่มีความแตกต่างไหมคะ?
เอ่อ ถ้าใส่หัวเชื้อเยอะอาจจะเพิ่มเร่งปฏิกิริยาให้การหมักเนี่ยเร็วขึ้นมากกว่าค่ะพี่แอร์
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะปริมาณมากหรือน้อย
ค่ะ ค่ะ มากหรือน้อย
เดี๋ยวแอร์จะใส่สักประมาณสี่ช้อนแล้วกันนะคะ
สี่ช้อนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยพอเราหมดจากขั้นตอนเนี้ยก็คือเราต้องไปหมักใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ระยะเวลาในการหมักเนี่ยค่ะน้องขาต้องประมาณกี่นะกี่ชั่วโมงอะคะ
ใช้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะพี่แอร์
เอาละค่ะ
เนี่ยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน
แค่ เข้า เข้ากันดีแล้ว ไหนขออนุญาตดมหน่อยเถอะ
ได้ค่ะ
อืมเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นโยเกิร์ตเลยที่ใช้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
อ่า ต่อจากนั้นนะคะ
ค่ะ
พอเราเข้ากันแล้วเราก็จะไปหา
ภาชนะ
ภาชนะ
มาใส่
มาใส่เพื่อเตรียมไว้หมักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นประเภทแก้ว
อืม
แต่ว่าควรจะเป็นแก้วมากกว่า ไม่ ไม่แนะนำให้เป็นพลาสติกนะคะ
ค่ะ แต่พี่เคยอ่านเจอนะเขาบอกว่าถ้าไม่ใช้เป็นแก้วเนี่ยอาจจะใช้เป็นแบบพวกกระเบื้องเคลือบก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อได้ค่ะแบบนั้นก็ได้ค่ะ นี่
เอาละค่ะแล้วก็เทลงไป
ใช่เลย
จริงควรเทเบาๆไหม
อืม ไม่เกี่ยวค่ะค่ะ
เบาแรงไม่เกี่ยวนะคะอืม
เขายังสามารถอยู่
โอเค
ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมวันนี้เก่ง
อ่ะเมื่อเราได้ ใส่ลงไปในภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปหมักเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องปิดเขาให้สนิทนิดนึง คืออย่าให้เขาโดนอากาศเลย
ค่ะ
วันนี้อาจจะใช้เป็น
ค่ะ พลาสติก
พลาสติกนะคะ
อืมค่ะเอาละค่ะ
หรือว่าจะใครที่จะใช้ภาชนะที่มีฝาปิดหรืออะไรก็สามารถใช้ได้ค่ะ
เออก็ เออก็สะดวก
ใช่ค่ะ
ดีนะคะ
ดึงออกไปนิดนึง
อ่าค่ะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
อ่าละดึงให้ตึงทุกด้านเลยค่ะ
เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเหมือนกันใช่ไหมคะตึงเนี่ยค่ะอ่า
ใช่ค่ะ อื ม
อันนี้จะหย่อนนิดนึง
ดึงได้ค่ะ
เอาละค่ะ
ใช่แล้ว เมื่อเราได้ขั้นตอนแบบนี้แล้วนะคะ
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยจะถึงการหมัก
อืม
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัย เอ๊ะ เป็นหมักยังไง หมักที่ไหน อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
คือปกติตามที่แอร์ทำเนี่ย แอร์จะใส่ไว้ในกล่องโฟม
ค่ะ
คือขอให้เขาอยู่ในสถานที่ที่ทึบแสงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อย่าให้มีแสงลอดผ่านเข้าไป
ค่ะ
ถ้าเป็นกล่องโฟมก็จะสะดวกนิดนึงเนาะ แอร์ว่า
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องอยู่ในอุณหภูมิห้อง
ใช่ค่ะอุณหภูมิปกติเลย
ธรรมดา อืมไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
ใช่ค่ะ ก
ในขั้นต็อนนี้เนี่ยก็อยู่ที่
ไม่ยากเลย
อุณหภูมิห้อง
นี่ค่ะเราก็ใส่ลงไป
แล้วก็แสงมืดนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดฝา
เอาล่ะ
นี่แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้อย่าไปขยับเขานะคะประมาณ
ค่ะ
แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ สิบสอง ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นี่
ได้มาแล
เราได้มาแล้วเราหยิบออกมาจากกล่องโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะ
้วนะคะ
มาสังเกตดูกันว่ามันเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
นี่
อื
มันเริ่มแข็งตัวเห็นไหมคะ
ม ค่ะ
มันเริ่มแข็งตัวแบบนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะพี่แอร์
ค่ะ
ก็บอกนิดนึงค่ะว่าถ้าเอาออกมาจากกล่องโฟมเรียบร้อยแล้วเมื่อครบ สิบสอง ชั่วโมง
ค่ะ
จะเก็บไว้รับประทาน ถ้าปริมาณขนาดนี้น่าจะรับประทานได้เป็นสัปดาห์นะคะ ให้แช่ตู้เย็นค่ะ
ค่ะ
เพื่อบล็อกการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์
ค่ะ
แล้วก็สามารถทานได้ทั้งสัปดาห์เลย
ค่ะ ทีนี้โยเกิร์ต
ค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นยังไงแหมตื่นเต้นมากเลยวินาทีนี้นะคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเป็นวินาทีแห่งการรอคอย
<laughs>
นะคะ ลอง
อ่ะพี่แอร์ลองเลยก็ได้ค่ะ
ตักดูนิดนึงดีไหมคะ อืม โอ้ นุ่มมากเลยนะคะ แต่เหมือนมีความรู้สึกว่าเนื้อเนียนมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะ แหมอยากให้เห็นว่าเนียนนุ่มน่ารับประทานนะคะ กลิ่นก็ยังเป็นกลิ่นของโยเกิร์ต
ค่ะ ใช
นี่นะคะ
่
แล้วก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะได้รับประทานโยเกิร์ต
ใช่ค่ะ
สดๆกันนะคะ ทีนี้เทคนิคการรับประทานเนี่ย
เออ
น้องแอมีข้อแนะนำให้ท่านผู้ชมสักนิดไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าอย่างโยเกิร์ตสดที่เราทำเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะมีรสชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างเปรี้ยวค่ะ
ค่ะ
จะค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ
จะไม่เหมือนโยเกิร์ตสำเร็จรูปที่เขาปรุงรสอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้รับประทานได้ง่ายขึ้น หรือว่าจะทำให้เด็กๆทาน เราก็สามารถใส่
ค่ะ
option ลงไป
อื่นๆลงไปนะ
อื่นๆใช
อ๋อน่าสนใจ
่
แล้วก็ยังสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาหวานน้อยหวานมาก
ใช่ค่ะ
อยากจะได้วัสดุปรุงแต่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ใช
ก็อย่างเช่นพวกน้ำผึ้งนี่ก็
่ มี
ก็ยัง
ใช่ค่ะมีประโยชน์
มีประโยชน์นะคะ
คอนเฟลกมูสลี่
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกผลไม้สด ผลไม้อบแห้ง หรือว่าผลไม้ในน้ำเชื่อมต่างๆ สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะพี่แอร์
ค่ะโอ้โห นี่ก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในเมนูสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วย
โอ้โหใช่เลย <laughs> ใช่เลยค่ะ
นะก็คือลดความหวานลงมานิดนึงนะคะเอาละค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ลองมาดูว่าน้องแอ้เขาจะปรุงแบบไหนให้เราดู
เอาได้เลยค่ะ
เพียงแค่มองในตา ก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริง ก็รู้กันในหัวใจ
รสส้มดูนะคะพี่แอร์
ค่ะ
เออเราจะรับประทานคู่กับ อันนี้ที่แอร์ใส่มานี่จะเป็นซอสผลไม้
ค่ะ
ซอสน้ำอ่าค่ะใช่
วันนี้ เลือกซอสส้ม
ซอสส้ม
อืม
เป็นพวกน้ำผลไม้เข้มข้นนี่แหละค่ะ เราเอานำมากินคู่กับโยเกิร์ต
อืม
เพื่อ แต่งรสชาติให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็
ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยหน่อย
แอร์ขอเปลี่ยน
แต่ก็จะได้ได้กลิ่น
ใช่ค่ะ
ที่หอมหวานน่ารับประทานนะคะ
ว้าย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยเช็ดเอา อืม เนื้อเนียนมากๆ
ค่ะ
เห็นแล้ว
เนี่ยถ้าทานแบบนี้เป็นประจำนะคะ
ถูกใจเหลือเกิน
ไม่ว่าต้องบอกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆโยเกิร์ตเนี่ย
ค่ะ นี่ เอาซอสใส่อีกนิดนึงนะ
เสร็จแล้ว ใส่อีกนิดนึงค่ะ แล้วเราจะตก ตกแต่งด้วย ส้มในน้ำเชื่อม
หนึ่ง อื้อหือ สี สีสัน
อืม
ค่ะ วันนี้ก็น้องแอร์ก็เลือกผลไม้ก็คือส้มนะคะ ในน้ำเชื่อมที่ขาย อู้หาซื้อง่ายพี่เคยเห็น
ค่ะสุดท้ายใช่ค่ะ
ในร้านสะดวกซื้อในห้างสรรพสินค้าก็มีอยู่นะคะ
นี่ค่ะ
อ
เราก็จะได้โยเกิร์ตหน้าตาดีๆ
ื ม
ไว้ทานหนึ่งถ้วย
โอ้โห น่ารับประทานมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเองเนี่ย
ปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะ จากสารปนเปื้อนค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็ใส่ซอสสตรอเบอรี่ลงไปแทน
อืม ค่ะ
นะคะ ก็
โอ้ นี่นะเห็นอย่างนี้แล้วนะนึกถึงอะไรรู้ไหมพี่แต่ก่อนเนี่ยชอบเอาโยเกิร์ตเนี่ยมาหมักหน้านะ
อ๋อใช่ค่ะ
อู้หน้านุ่มมากเลยพี่เนี่ยเป็นคนผิวแห้งนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ได้เคล็ดลับความงามอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ ได้เยอะเลยค่ะทีนี้
อย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะสำหรับท่านที่เอ่ออยากจะบำรุงเรื่องความสวยงามนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องการแบบ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ใช้ได้เลย
อันนี้ก็เลือกเป็น ช่วงนี้สตรอเบอรี่สดหายากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็ใช้เป็น สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ในน้ำเชื่อมค่ะ
ในน้ำเชื่อมมาตกแต่ง
จะหวานนิดนึง
ได้
หรือถ้าถ้าใครชอบแบบสดก็ใช้แบบสดนะคะ
ใช้แบบสดได้ค่ะ
อันนี้สามารถเลือกประยุกต์ได้ตามความต้องการเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนสำหรับคุณคุณแม่นะคะที่เป็นห่วงคุณลูกนะคะ นี่เราอาจจะใช้อันนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ใช้คอนเฟลกนี
ใช่
หรือว่าเป็นเป็น
ทานควบคู่ก็ได้ค่ะพี่แอ่ร์เพิ่มเพิ่ม
อา
texture ในในเนื้อสัมผัส
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้เด็กๆชอบเลยทีเดียวนะคะ อาจจะใส่ คอนเฟลกลงไปนะคะ หรือจะให้เด็กๆที่บ้านมาช่วยกันปรุงก็จะ
โอ้โห
เป็นความสุขอย่างหนึ่งในครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพอแล้วสวยแล้วค่ะ
ทีนี้ต้องถึงขั้นตอน
ที่สำคัญน่ะ
ลองชิมใช เดี๋ยวจะต้องให้พี่แอร์ทดสอบดูสิคะว่า
วันนี้
รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้พี่แอร์จะเลือกเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะอย่าได้อิจฉากันนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำเองก็ง่ายมากๆเลย
ง่ายมากค่ะ
เอาละเอาละ อืม อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติเนี่ย รู้สึกเป็นธรรมชาติจังเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องแอ้มากนะคะ ที่นำสิ่งดีๆมาสู่พวกเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ฝากไว้นิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านที่อาจจะมาดูไม่ทันหรือว่า
ค่ะ
ขาดช่วงไหนไปนะคะ หรือว่าทำออกมาแล้วอาจจะยังไม่ถูกใจนะคะ
ค่ะ
อยากจะคุยกับเจ้าของร้านเฟรนลี่แลนด์นี้ติดต่อกันยังไงได้บ้างคะ
เอ่อตอนนี้แอปไปเปิดแฟนเพจที่ Facebook ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ search คำเอ่อ ดับเบิลยู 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 เฟซบุ๊ก ดอท คอม
ค่ะ
สแลช เฟรนลี่แลนด์ ค่ะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นแฟนเพจของน้องแอ้ไว้นะคะสำหรับ
ค่ะ สามารถสอบถามได้
อ่าใครที่
สอบถามได้สงสัยมีข้อสงสัยไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องโยเกิร์ตเรื่องทำแซนด์วิชหรือว่าเรื่องทำเค้กหรือว่าอะไรต่างๆนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้
ค่ะ ค่ะ หรือว่ายังไงท่านที่ยังไม่ได้อาจจะถนัดในเรื่องของ ไอ ที มากมายนักนะคะ ก็มากันที่ร้านเฟรนลี่แลนด์นะคะร้านอยู่ที่ไหนคะน้องแอ้คะ
ค่ะ ค่ะ ตรงข้ามป้อมสอหอค่ะฝั่งเดียวกับการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะ
ค่ะ สังเกตง่ายมากเลยค่ะ ร้านสีชมพู
ใช่ค่ะ
สวยเชียวนะคะ เอาละค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมอีกสักสองสามรสกับผลไม้สดนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะได้เลย
วันนี้ ก็ได้รับสิ่งดีๆไปนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความสุขของพี่เลยค่ะนะคะแล้วส่วนเทปหน้ายังมีอะไรเตรียมไว้
ค่ะ อืมยังไม่บอกดีกว่าไหมคะพี่แอร์อุบไว้ก่อนนะคะ
อาอุบไว้ก่อนนะคะติดตามชมได้ค่ะ ทางร้อยเรื่องเมืองกาญจน์แห่งนี้ละค่ะ
ค่ะ